แปดผมไม่อยู่แล้วแม่
แปะไปเนี่ยมันไปตั้งนานนะ แปะมันก็ต้องไปเส้นบุญแหละเนาะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่านครับผม ตอนนี้หลวงตา เดินธุดงค์ออกมาจาก ลอลอบ้านปงสนุก ตอนนี้เวลา 7:36 น.นะครับผม ขอบคุณครับที่
นี่แหละครับหลวงตา มาที่หลังมือนี่ ออกมาท่านหลวงตา เอา อยู่มาใต้
เอาของที่จะถวายหลวงตานะครับยกขึ้นนะครับนั่งตัวตรงๆนะครับผมไม่ต้องก้มหน้านะครับ ชื่นชมบารมีหลวงตาเลยนะครับผมสาธุ
กระเป๋าเก็บออกนอกกระเป๋าไว้ครับ
กระเป๋าตังเก็บนะครับ
เอาตังเอาไว้ข้างนอกก่อนครับเอาไว้ข้างนอกครับผม
นะครับผมสาธุสาธุ
ครับผมครับผม ครับครับ ครับ โอ้โหสภาพสวยมากครับผม ที่ไปไม่ <laughs> ต้องบอกผมนะ
เดี๋ยวไปพร้อมกันเดี๋ยวกลับพร้อมกัน เดี๋ยวเราไปเชิญชะตากรรมด้วยกัน
ผมดูแลรถไม่ค่อยมีเลย
เอาได้วันนี้ เดี๋ยวหมู่บ้านสุดท้ายนี่แล้วไปก็ไม่มีหมู่บ้านแล้วครับ
ครับ
ไม่มีทั้งหมู่บ้านไม่มีทั้งรถ
มีทั้งดอย
เดี๋ยวกลับไงครับเนี่ย
มีญาติอยู่นู่น
เดี๋ยวเขามาส่งด้วย
นอนอยู่นู่น
อาศัยกลับด้วยหน่อย
พรุ่งนี้ครับพรุ่งนี้
สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน มีคุณอะไรบ้าง สวัสดีครับสวัสดีครับที่ให้กำลังใจผมนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ปู่นิคมคัดไว้ทาง YouTube หรือเฟซบุ๊กของปู่นิคมคัดไว้ สาธุสาธุ ขอให้ อะไรคุณอังกอร์ครับผมครับสวัสดีครับผม
มีคนเข้ามาดูยัง
มีประมาณ10 เหลือ 7
โอ้ยคอมเมนต์ด้วยใช่ไหม
มี
นั่นแหละโอเคแล้วเยี่ยมเลย
ผมอ่านไม่ค่อยออกอ่ะนี่คุณอังกอร์ไม่ว่าเลยแหละเนี่ย
ในช่องของ
ขยับขึ้นมาอีกครับเส้นขาวนี่ครับผม
ปู่นิคมครับ
ครับ
ขยับขึ้นมาครับผม
ปู่นิคม
มีคุณไพโรจน์เนาะ
คุณไพโรจน์บอกไม่รู้มองไม่เห็นตาไม่เห็น
แม่นเหรอ น่าจะแม่นแหละครับ ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผม
ฝากแชร์ ให้ปู่นิคมด้วยปู่นิคมทำทั้ง
ครับครับ
YouTube ทั้ง Facebook ชื่อปู่นิคมหมดเลย
ครับ
ปู่นิคมคัดไว้
คุณนิลานะครับ สวัสดีครับผม คุณ สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามช่องปู่นิคมครับผมสวัสดีครับ ตอนนี้หลวงตาบุญชื่นก็เดินถึงบ้าน ท่าผา
อันนี้บ้านสุดท้ายไหม อ๋อมีบ้านอยู่ อันนี้บ้านท่าม่าน
ท่าม่านอ๋อท่าม่าน
บ้านท่าม่าน
เอาพอไกลไม่พอ บ้านท่าม่าน
อ๋ออยู่บ้านนี้เหรอเดี๋ยวไปส่งหลวงตาข้างนอกเลย ข้ามไปเลยเหรอ
ครับ ครับ
สาธุสาธุสาธุ สาธุ
สาธุครับ
นี่ บ้านท่าม่าน
สาธุ
ท่าม่าน
สาธุนั่งตัวตรงๆ สาธุสาธุสาธุ สาธุสาธุ พวง หลวงตาผ่านไปแล้ววางลงเลยนะครับผมน้ำนะครับพวงมาลัยเก็บไปบูชาที่บ้านเป็นสิริมงคลนะครับผมสาธุ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ขยับเข้ามาหน่อยบอกครับมาเส้นมาเส้นให้นะขยับมาซื้อเส้นครับผมครับขอบคุณมากครับผม
ขยับขึ้นมาเลยครับลำดับ สาธุสาธุ สาธุสาธุสาธ
ครุับ
ครับ
<laughs>
นี่เป็นสวนยางสวนลำไย
มีสวนลำไยก็มี ลำไยมีทั้งยาง มีบ้านสร้างไม่เสร็จก็มีหลัง สวัสดีครับสวัสดีครับทุกท่าน ที่เข้ามารับชมช่องปู่นิคมคัดไว้ ที่เป็นภาษาอังกฤษอ่านว่าไงผมอ่านมาได้นะครับผม เอา ไปเปิดหน้าจอเก่าอีก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เดินขึ้นดอยลูกที่สองครับ หลวงตาบุญชื่น ปัญญาวุฒโธ เดินธุดงค์ออกจากโรงเรียนรอรอบ้านปงสนุก อำเภอเชียงม่อน จังหวัดพะเยา มุ่งหน้าเขาจังหวัดน่าน อ๋อ หลวงตาผ่านจังหวัดน่านไหมครับ ผ่าน
อำเภอน่านไม่จะ
เอ๊ะ
อำเภอน่านไม่ผ่านนะครับ
อ๋อ เอาตั๋ว
เวียงสาครับ
เอาตั๋ว
เวียงสา
อ๋อ ผ่านอำเภอเวียงสาครับผม ตัวอำเภอน่าน
นาน้อยนาหมื่น
พอดีเขาคอมเมนต์มา
บอกเขาได้เลย
ผมก็ไม่รู้ <laughs> บอกผม
คุณสุภชัยครับ สวัสดีครับ ต้นอะไรครับ
ผักหวาน
ผักหวาน
เก็บไว้ หวานปลูกเอง ป่าบอกเอง
ผักหวานป่าครับ
ป่าลำไย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณอังกอร์หรือเปล่าครับผม สวัสดีครับ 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 สำหรับเพจเฟซ ยูทูบ สำหรับคลิปนี้ ฝากกดตามช่องปู่นิคม คัดไว้ทางยูทูบด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ